ก็ที่นี่ปากน้ำตะโกนะใกล้ๆกับอาสมสมณนิพพาน นะซึ่งพระอาจารย์ก็อาศัยอยู่ที่อาสมสมณนิพพาน ตอนนี้ก็ออกมากลางทะเลหน้าศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สถานที่ตั้งปากน้ำตะโก ก็แรกเริ่มนะก็ก่อนที่ พระอาจารย์จะได้ออกบวชก็มาถือศีลแปดอยู่กับเสด็จพ่อปัดกวาดเช็ดถูเสด็จพ่อทุกค่ำคืน นะอยู่2 ปี แล้วก็จะถือเป็นผ้าขาวถือศีลแปดอยู่นะ แล้วเดี๋ยวนี้ออกบวชมาก็16 ปีแล้ว นะก็เลยระลึกนึกถึงท่านก็เลยมาแสดงธรรม โปรดท่านนะที่ท่านได้ให้แสงสว่างได้ชี้แนะให้เราได้ ออกบวชนะซึ่งเป็นเวลามา ก็เนิ่นนานแล้วนะก็ขออนุนาสาธุกับเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ท่านได้เมตตาประทับทรงนะชี้นำหนทางสว่างให้พระอาจารย์ได้ออกบวชนะตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ ก็ถือว่าเป็น บารมีร่วมที่ท่านได้แนะนำชี้หนทางให้เราได้ เดินทางธรรมสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ให้เราได้มีชีวิตที่สว่างสงบเย็นเกิดบุญบารมีกับตัวเราเองและพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานญาติทั้งหลาย ซึ่งการออกบวชก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งสุขจากการบวชคือได้ธรรมะได้สร้างสมบารมีเพื่อทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพานในชาตินี้ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำพรหมจรรย์ให้แจ้ง จริงๆแล้วเสด็จพ่อกรมหลวงนั้นท่านสร้างบุญบารมีมาเยอะมาเพื่อช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ชาวเรือชาวบ้านชาวเมืองนะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกปากน้ำแม้กระทั่ง ตามในเมืองต่างๆก็มีอยู่ถือว่าเป็นที่สักการะบูชาของศรัทธามหาชน ที่เลื่อมใสในตัวท่านในพระองค์ท่าน ซึ่งการที่ท่านได้สร้าง คุณประโยชน์ไว้กับลูกหลานชาวปากน้ำทั้งหลายนั้น ก็ขออนุนาสาธุขอบุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้าพระอาจารย์พุทธานิจจัง ได้ตั้งใจศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมปฏิเวท ก็ขอส่งบุญนี้ให้สำเร็จประโยชน์สู่ทรัพย์นิพพานแก่พระองค์ท่าน เสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งก็ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตที่ว่าพระอาจารย์ได้ออกเดินธุดงค์อยู่ถ้ำอยู่ป่าอยู่เขามา10 ปี ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองอีก3 ปี อีก6 ปีก็อีก3 ปีก็เดินธุดงค์เที่ยวไปเรื่อยๆ ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้จนวันหนึ่งก็มีที่พักส่วนตัวอยู่ ได้เผยแผ่ธรรมะให้กับสาธุชน ทุกวงการทุกสื่อทุกแขนงทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ สื่อโซเชียลแคมไฮไฟ Facebook Twitter Google บวกและอีกเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วน ก็ถือว่าได้สื่อธรรมให้กับทุกคนให้แสงสว่างให้สติให้ทุกคนคิดได้มีสติใจเย็นสงบมีกำลังใจ ที่จะต่อสู้ ดำเนินชีวิตต่อไปในโลกที่เกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันนี้ ฉะนั้นเราก็ให้มีธรรมะเป็นแสงสว่างมีธรรมะเป็นที่พึ่งให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต อย่าประมาทให้รักษาศีลเจริญภาวนาให้ทานสม่ำเสมอ และในที่สุดชีวิตก็จะดีขึ้นเอง ดีขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นทุกท่านทุกตนโชคดีกับการมีชีวิตอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างเยือกเย็นอยู่อย่างสบายและผ่อนคลาย ก็ขออนุโมทนาสาธุกับเสด็จเตี่ยนะกรมหลวงชุมพรเขตอุตสาห ก็ขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินด้วยกายวาจาใจต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ที่พระอาจารย์ได้ล่วงเกินก็ขออโหสิกรรมไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องคาขอจิตญาณทุกดวงจงไปสู่สุคติสำเร็จประโยชน์สุขสันตินิพพานโดยทั่วถึงกันไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาในกรรมกิเลสวิบาก กรรมใดที่เคยล่วงเกินซึ่งกันและกัน ก็ขอให้ชีวิตทุกจิตวิญญาณ ได้เกิดในภพภูมิที่ดีได้ฟังธรรมศรัทธาในพระศาสนาหลุดพ้นออกจากทุกข์ออกจากเวรจากภัยจากกรรมทั้งหลาย ให้อยู่เย็นไปสุขทุกเมื่อโดยทั่วถึงกันท่านทุกตนเทอญสุขขังเสติ